นายวิรุธสุขสานายกเทศมนตรีตำบลหัวดงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยจ่าสิบเอกธวัชชัยกาวิละรองนายกเทศมนตรีเข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลับแลที่ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอลับแลและเทศบาลหัวดงรวมถึงทีมเจ้าหน้าที่รพ.สต.อำเภอลับแลออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 1 จนถึงเข็มที่ 4 ให้กับผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปผู้มีน้ำหนักตัว 100 กิโลกรัมขึ้นไปผู้ป่วยเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคและประชาชนทั่วไปที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปจัดขึ้นที่บริเวณพื้นที่ด้านหลังเทศบาลตำบลหัวดงพร้อมแนะนำประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ยังคงต้องปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการติดเชื้ออย่างเคร่งครัดด้วยการรักษาระยะห่างทางสังคมล้างมือบ่อยๆและสวมหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ในโอกาสเดียวกันนางสุธาสินีแดงแม่พูนผู้จัดการบริษัทการเกษตรเมืองลับแลจำกัดสาขาหัวดงได้นำน้ำดื่มไปให้บริการกับประชาชนที่มารับวัคซีนในวันนี้ด้วย นาคาคะเลิศรำรายงาน